โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมเคนจิโซล่าเรียกชื่อว่า KJASR อีกแล้ว เห็นไหมดูการแต่งตัวของผมสิโคตรเฟี้ยวฟ้าวผ้าคลุมนี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ของ map นะ อันนี้ของ map อันนี้ไม่เกี่ยว มันถอดไม่ได้ ถ้าดูจากปกคลิปที่แล้วก็จะรู้ว่าอันนี้มันเป็นผ้าคลุมของ map นี้นะ วันนี้ผมก็จะมาแบบ สอนตีบอสคาตาคุริอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Blox Fruits นั่นเอง แล้วก็จะมีวิธีได้เคียวสามง่ามของบอสคาตาคุริด้วย เผื่อสำหรับใครยังไม่รู้นะ แล้วไม่ได้ติดตามช่องแอดมิน คือคนที่ติดตามช่องแอดมินจะรู้นะ คือคนที่มีดาบโยรุแล้วแบบไปตีบอสไม้ไง แล้วเปลี่ยนเป็นดาบ เอ้ย แล้วเปลี่ยนเป็นค้อนแทน นะ คือแบบอยากได้โยรุคืนแบบไม่ต้องไปสุ่มแบบนั่งกดตุ่มนะ ทุกคนมากดทีหนึ่งแล้วคุณจะได้คืนนะ ไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์โอเค ไปดูที่บอสคาตาคุริกัน จากเกาะแรกนะ หันหลังไปก็จะเจอเลยเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะนี้นะ เกาะอะไรนะเกาะมารินฟอร์ดใช่ใช่เกาะมารินฟอร์ด โอเค แล้วก็ต้องไปก็แล้วมารินฟอร์ดเลย แล้วก็มีผลพาวด้วยนะ เดี๋ยวพาไปตีบอสคาตาคุริก่อนเผื่อใครยังไม่รู้ไงเห็นอัปเดตใหม่แต่ไม่รู้บอสคาตาคุริมันอยู่ไหนไม่เห็นเกาะใหม่ เข้าไปตรงนี้ ใช้เงิน10,000ในการเข้า ไม่ต้องไปกดอะไรนะ แค่เดินเข้ามาในขาวๆเนี้ย อ้าว โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่เบาใจเย็น โอ้สัตว์แม่ง ได้มึงได้ นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอซัด หน้าคนบางคนก่อน จะเอากับกูใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหม ได้สัตว์ได้ คือแอดมินบอกแล้วนะไอ เห็ดแดงเนี่ยไอหมวกเห็ดเนี่ย ไอ้นี่อะไรนะ อาจจะมีคนแบบถามทำไมไม่สนตัวแอดมินบอกว่า มัน ช่างแม่งมันเอา บักหำแม่งออก เอาบักหำได้เลยมานี่เลยพี่เบา มาเดี๋ยวกูจัดการให้สัตว์แม่งมาไอสัตว์มา โปป่ะนี่ เฮ้ยผมว่ามันโปอะ ไม่ก็ผลแสงเหรอ ไอสัตว์ใช้ผลแสงอีกแม่ง มา skill ล็อกเป้าไปหนึ่ง skill แล้วก็ซัดหน้ามัน ซัดหน้ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสคาตาคุริเกิด นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของบอสคาตาคุริ ถ้าตีแล้วก็จะได้สามง่ามนะ เออ เออไอสัตว์ไม่ตีแม่งวะไอสัตว์ เซิร์ฟนี้แม่งเถื่อนนะ เออ โอ้ไอสัตว์เอ้ยเกลียดเสียงโจมตีชิบหายเลย ใครมันโจมตีส้นตีนเลยว่าเดี๋ยวทืบแม่ง ขออภัยสำหรับคำหยาบครับ ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับ จะไปเดี๋ยวเขาให้เลย มันอยู่ไหนวะ ใครแม่งตี สมหน้าไว้ตายเพราะบอสคาตาคุริโง่ๆไว้ อะไรกับกูอีกเนี่ยไอสัตว์เอ้ย มาหาที่ตายใช่ไหมมึงเนี่ย หาที่ตายเหรอ ฮะ ฟัดแม่ง ฟัดแม่ง ฟัดแม่งไอสัตว์เอ้ย ฟันโคตรรัวเลยเคียวมัน ดูค่าหัวผมสิ อู้แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมไม่สนใจค่าหัวอยู่แล้ว easy ค่าหัวผมไม่มีประโยชน์หรอก ผมไม่เอาค่าหัวอยู่แล้ว โอเคนั่นแหละ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีผลพาวใช่ไหมเออ จะรีวิว แต่ผมไม่ได้อัพผลหน้าเนี้ย เออ ขี้เกียจรี stack ด้วย เพราะฉะนั้นผมจะไม่รีนะ เออเพราะขี้เกียจอัพ stack skill แรกเป็นการ อะไรอะส่งตีนหมีออกไปหนึ่งตีนหมี โอเค แล้วก็มีแสงออกมา skill X ปล่อยตีนหมีเหมือนเดิมออกไปหลายๆตีนหมีแค่เล็กลง epic ชิบหาย ก็ดู damage เอานะ ผมไม่อยากไอ้นี่ ไม่อยากพูดเรื่อง damage ดูเอาเอง โอเค skill C ปิ้ว เป็นการยิงตีนหมีสีขาวออกไปแล้วก็ระเบิดตุ้ม หดตัวเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ตุ้ม skill V วืดเป็นการยิงตีนหมีสีแดงแล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย งั้นถ้าผมเอาไปตีบอส มันจะดูดไปเรื่อยๆไหมจนกว่าบอสมันจะตายอ่ะลองกับบอส noob เกาะทะเลทรายบ้าง ลองดูดิ เลือดนี่ก็น่าจะอึดพอตัวอยู่ ไม่แฮะยาแล้วก็เอาโยรุปาด โยรุปาดสิ เอาโยรุปาดสิ เอาเออ จริงๆมันทีเดียวตายนะ แต่มันไอ้นี่อยู่ ไม่รู้ดิ ช่างมันเออโอเคก็มีแค่นี้แหละมั้งเดี๋ยวโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแบบนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์วิดีโอสวัสดีครับ เอาไลค์มาให้กู กูบอกให้เอาไลค์มาให้กู